เพิ่นเอิ้นเกลือหยังเนี่ยเกลือเถ้าตัวเนาะ
เกียต้มแหละ
เกลือต้มเกลือเถ้าแม่นบ่
อืมเกียต้มเขาเอิ้นเกียต้ม
ครับ วิธีทำเกลือต้มนะครับ
แต่อยู่บ้านใดน่ะ
บ้านละหาร
โอ้โห
วิธีทำเกลือต้มนะครับผม ต้มเกลือนะครับ โอ้ใส่เต็มเลยเนาะ
ใส่น้ำไปอยู่
ใส่น้ำก็ยุบลงแล้วติ นี่ใส่แล้วเนาะ
อันนั้น อันนั้นบ่ทันขึ้น
นี่น้ำเกลือว่าติ มีน้ำบ่เนี่ย
บ่แล้ว
บ่ทันมีแต่
บ่ทันใส่
<laughs>
เพิ่นไปขอเพิ่นเพิ่นค่อยมีน้ำ
ครับ ครับวันนี้มาทำ มาดูวิธี ต้มเกลือพื้นบ้านนะครับผม เกลือต้มพื้นบ้านครับ อยู่นี่เพิ่นต้มหลายครับนี่เพิ่ง เพิ่งผักเนาะ เวลาต้มเกลือขึ้น ขึ้นชีบ่อขึ้นเกลือครับ นี่ขึ้น ขึ้นแล้วติเนี่ย
ขึ้นแล้ว
<laughs>
โอ้ นายก ทำการต้มเกียร์ถึง
เออ มาเบิ่งการต้มเกลือ โอ้เข้มดีปานหยังติ
อันเชื่อต้มมือเจียวก็ต้ม
อย่างเข้มแล้วว่าติ
แค่กันนำหัวกะเข้ม อันก็สาวสิง บ้า
สาวหยังก่อ
สาวสิง
โอ้เนี่ยติ
เออนั่นสาวโบราณ
โอ้นี่สาวซิ่ง
เออ
คือเอิ้นไปทั่วน่ะ
<laughs> ตะกี้บ่เฮ็ดจังซี่เฮ็ดแต่แบบนั้น
อันนั้นสาวโบราณ
โบราณ
นี่สาวซิ่ง เป็นน้ำเกลือไหลลงแบบนี้นะครับผม
เฮ็ดจังหวะ
ท่านพ่อตักเดี๋ยว
บ่ ถ้าท่านมีคนพอตัดจะคนเลยนี่
โอ้ ท่านพ่อตักเลยเนาะ นี่ขึ้นดีเนาะ ขายปีบเท่าใดเดี๋ยวนี้ เกลือไหมอ่ะ
เพิ่นขายเท่าใดบ่ร้อยห้าสิบแล้วบ่ ร้อยห้าสิบก็มีร้อยสามสิบก็มี
เอาแล้วแต่ติ
แล้วแต่ บ่งาม
เออ
ผู้ลังคนงามก็ขายหน่อยขายให้พี่น้อง
แม่น ที่ต้มเกลือครับผม ใครอยากน้อย นี่เกลือที่ต้มแล้วนะครับผม ต้มแล้วนะครับ